สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาทำคุกกี้มินิแอปเปิลพายกันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็มาผสมแป้งสาลีอเนกประสงค์ สามร้อย กรัมค่ะ ใส่น้ำตาลทราย ห้าสิบ กรัมนะคะ เกลือ สองจุดห้า กรัมค่ะ แล้วก็เนยจืดแช่เย็น สองร้อยยี่สิบหก กรัมนะคะ หรือ หนึ่งถ้วยค่ะ เราก็ผสมผสมมือแบบนี้นะคะ ถ้าใครมีเครื่องปั่นก็สามารถใช้เครื่องปั่นได้เลยค่ะ แต่ใครไม่มีก็ใช้วิธีการผสมแบบน้ำหมี่นะคะ แล้วก็บี้เนยให้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เสร็จแล้วก็แหวกแป้งให้ตรงกลางเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้น้ำเย็นหนึ่ง เอ่อ แปดสิบ มิลลิลิตรนะคะ หรือจะใช้นมจืดเย็นก็ได้ค่ะ เย็นจัดนะคะ ใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ คนๆให้เข้าๆกันนะคะ เสร็จแล้วก็แบ่งเป็นสองส่วนนะคะ ใส่ถุงพลาสติกแบบนี้ค่ะ แผ่ให้เป็นแผ่นบางๆ แล้วก็ไปแช่เย็นไว้ข้ามคืนเลยค่ะ ตอนนี้ก็เราก็ยังเห็นมีเศษเนยเล็กๆอยู่นะคะ แบบนี้ค่ะ ตอนนี้เราก็มาเตรียมแอปเปิลกันนะคะ เราก็จะผ่าเปลือกแอปเปิลออกนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่ผงลูกจันทร์ลงไป หนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ ผงอบเชยครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายแดงร้อยกรัมนะคะ เสร็จแล้วก็ไปตั้งไฟค่ะ ใส่น้ำลงไปนิดหน่อยค่ะ กวนไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็นำออกมาค่ะ กรองแบบนี้นะคะ ส่วนน้ำที่ได้ที่เหลือเราก็ไปตั้งไฟต่อค่ะ กวนไปเรื่อยๆจนเหนียวหนืดแล้วเราก็มาเทใส่ลงในแอปเปิลแบบนี้เหมือนเดิมค่ะ ต่อไปเราก็มาเตรียมคาราเมลกันนะคะ ก็จะใช้น้ำตาลทรายแดง สองร้อย กรัมค่ะ เฮฟวี่ครีม หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตรนะคะ เกลือป่น สองจุดห้า กรัม กลิ่นวานิลา สิบห้า มิลลิลิตรค่ะ แล้วก็ไปตั้งไฟปานกลางนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ จนคาราเมลเริ่มเหนียวแบบนี้แล้วก็เป็นอันว่าใช้ได้ค่ะ หลังจากแช่แป้งข้ามคืน หรืออย่างน้อย สี่ ชั่วโมงแล้วนะคะ เราก็นำออกมาแผ่เป็นแผ่นบางๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใช้ที่ตัดตัดแบบนี้นะคะ เป็นกลมๆค่ะ ส่วนแป้งที่เหลือจากการตัดแล้วนะคะ เราก็จะรวมมาเป็นแผ่นแล้วก็ตัดเป็นเส้นเล็กๆ แบบนี้ค่ะต่อมาก็จะเป็นขั้นตอนการห่อนะคะ ทำตามตัวอย่างที่น้าหมีทำได้เลยค่ะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทาด้วยไข่ขาวแล้วไปอบที่อุณหภูมิ สามร้อยเจ็ดสิบห้า องศาฟาเรนไฮต์หรือ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียสนาน ยี่สิบ นาที เรียบร้อยแล้วออกมาก็จะหน้าตาน่าทานแบบนี้ค่ะ น้าหมีก็ยังมีขนมอบอีกหลายๆอย่าง กดติดตามไว้ได้เลยนะคะ